เบิ่งไกลๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ลุย อืม งามงาม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะจ้ะวันนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกและจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากินบักม่วงเบาจ้ะพี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ไปเห็นอยู่ตลาดมาเนาะจ้ะพี่น้องเขาจะบอกว่าเขาจะกำลังเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยซัดมาสองกิโลจ้ะพี่น้องอยากหลายมากหลายนะจ้ะ <laughs> มากหลายมากสมนี่ไปจ้าก่อนสิไปกินกันเนาะจ้ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวปลาพากินสาวอุบลคนโกคนนี้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง วิธีการเฮ็ดแจ่วเนาะจ้ะมื้อนี้สาวปลาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่ามันสิมีอยู่คลิปก่อนหน้านี้เนาะจ้ะพี่น้องสาวปลาเฮ็ดอันวิธีการเฮ็ดแจ่วกะปิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องไปลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องจวดๆกันเลยจ้ะเบิ่ง ใหม่ๆสดๆกันเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง แจ่วก็ ยั่วๆจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มะม่วงเบายั่วๆจ้า อืม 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 เออพี่น้อง โอ้ย ส้ม เบิ่งไกลๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า อืม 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 เบิ่งสีเสือ สีเสือกับสีหมองม่วงเข้ากันพะโล มันนี้มือเลขออกจ้ะพี่น้องจ้า ใส่สีเขียว สีเขียวรับสับจ้ะ อืม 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 อ่อนพอดีจ้ะพี่น้อง อ่อนกำลังดีเลยจ้ะ อืม พี่น้องมึงที่ล่ะอู้ หาย ลุย อืม อืม อ่ะ อืม สมพอดีพอดี เมื่อ รอบก่อนนะจ๊ะ ที่สาวปลากินมัน มันแก่แน่แล้วเนาะจ๊ะมันมีแก่นละ มันนี้มันพอดีอ่อนๆ อืม ต้องเลือกพี่น้อง งามงาม อืม แจ่วก็แซ่บพะโล้ อืมแซ่บพะโล้พะงานจ้ะพี่น้อง อืม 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 หอนๆจังซี่ กินมะม่วงจ้ะ หาแนวส้มๆกินยามร้อน โอ้ย ลุย อืม อืม สดเบิ่ง มันฝาดเอาอัน ในมันออก พี่น้อง อืม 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 แซ่บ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  อืม โอ้ น้ำถือว่าพริกหล่อจ้ะพี่น้องก็เลยเผ็ดเผ็ด อืม อืม ม่วงเฮานี่ ปาด กวนมันออกเนาะจ้ะแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือจักหน่อย อืม ยางมัน ยางมันจังสิออกเนาะจ้ะพี่น้องจังสิบ่คันคอ จังสิบ่กัดลิ้นกัดคอเฮาเนาะจ้ะ อืม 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 ปาด กินแจ่วเบิดเป็นถ้วยจ้ะพี่น้อง อืม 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 โอ้ย มันทองวาบวาบแล้วจ้ะพี่น้อง อืม คือเศร้าก็ยังแสบอยู่เนาะ อืม อืม อืมผมก็ได้ <laughs> คำสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บท้อง สาวป่าสิไปหากินข้าวแล้วจ้ะ พันทองวาบวาบละ โอ้ อืม อืม หยุดเรียงโซ่จ้ะ อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพอกันกิมหนานะจ้ากราบสวัสดีจ้า